มีสามกี่ตัว
สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทุกคนนะครับ
หนึ่ง สองตัว มีห้ากี่ตัวหนึ่ง
วันนี้คลิปนี้นะครับครูตรินก็จะมา
สองตัว เพราะฉะนั้น
สอนวิธีการหาด้านที่หายไปของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากโดยใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสนะครับ
ก็จะเป็นอะไรคะ ก็จะเป็น สอง คูณสองคูณ สามคูณสาม
อ่าตัวอย่างนะครับตัวอย่างแรกนะครับ
คูณห้า คูณห้า
กำหนดให้ด้าน เอ ซียาวแปด
ห้าสองสิบห้าสองสิบสิบสิบเป็นหนึ่งร้อย
ซีบี ยาว หก
สามสามเก้าก็เป็นเท่าไหร่คะเท่ากับ
เอบี เรายังไม่ทราบค่า แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขาต้องการให้เราหาค่า
เก้าร้อยนั่นเอง
x
ตอบ
ซึ่ง x เป็นด้านซึ่งอยู่ตรงข้ามมุมฉากย้ำนะครับ
กรณ ของสามหกเก้าสิบและ
x
หนึ่งร้อยก็คือเก้าร้อย
คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากดังนั้นเราต้องใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสที่บอกว่าอะไรครับ
นั่นเอง นะคะ ได้เป็นแบบนี้นักเรียนที่สำคัญคือเวลาจับคู่นักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะ
a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองเท่ากับ c ยกกำลัง
เหมือนกันตั้งแต่สองตัวเอามาหนึ่งตัวนะคะ
สองสูตรนี้เราต้องอ่านตลอดเลยนะครับ a คือด้านประกอบมุมฉาก b คือด้านประกอบมุมฉาก c
วิธีสุดท้าย วิธีสุดท้ายเป็นการหากรณ
คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้อ่ะคราวนี้เราก็เอา
โดยวิธีการหารสั้นนะคะ
ค่าพวกนี้มาแทนลงมาในนี้นะครับ
เป็นวิธีการหารสั้น
a เลือกเอาระหว่างจะเป็นแปด
หารสั้นพวกตัวทำอะไรคะหรน
หรือหกก็ได้ a จะเป็น แปด หรือ หกก็ได้
แต่หรนคือต้องหารได้ทุกจำ
ถ้าสมมุติให้ a เป็นแปด b จะต้องเป็นหก อ่ะ แทนค่านะครับ
นวนแต่กรณ
แปด ยกกำลังสอง
หารได้ตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป
บวก หกยกกำลังสองเท่ากับ
สามารถเอามาเป็นตัวหารได้ เอาอะไรก็ได้ที่มันหารได้ตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไป
x ยกกำลังสอง เห็นนะครับ
นะคะ มาเป็นตัวหาร
แปด ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับแปด
อ่ะ
ยกกำลังสองก็คือเอา
มาดู
แปด คูณกับ แปด
มาดูนะคะ มาดู
ไปบวกกับ หก ยกกำลังสอง
การหารสั้น
ก็คือ หก คูณกับ หก ก็คือ
อ่ะเริ่มนะคะ
หกคูณกันสองครั้งนั่นเองจะเท่ากับ x ยกกำลัง
ตัวแรกคือหากรณของสิบแปดยี่สิบสี่แล้วก็ห้าสิบสี่ใช่ไหมคะ
สอง เห็นไหมครับ แปด คูณ แปด ได้หกสิบสี่
สิบสี่ อ่ะสิบแปด
หก คูณหกได้สามสิบหก
สี่สิบสองแล้วก็ห้าสิบสี่แม่อะไร แม่หก
เสร็จแล้วเอาหกสิบสี่
เอาหกหารเลยไม่ต้องไปคำนึงว่ามันจะเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะเอามาหารได้เลยนะคะ
บวกสามสิบหกได้เท่าไหร่ครับนักเรียน ได้หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ ได้หนึ่งร้อย
หกอะไรได้สิบแปด
หนึ่งร้อยจะเท่ากับ
หก
x ยกกำลังสอง
หกสามสิบแปด
ถ้าเราต้องการหา x เดียว
หกอะไรได้สี่สิบสองคะ
x เดียวนะครับ
หกอะไรได้สี่สิบสอง
ให้เราใส่ x ลงมาแบบนี้ เราใส่ค่ารากที่สอง
หกเจ็ดสี่สิบสอง
ของหนึ่งร้อยไว้
อีกตัวหนึ่งหกอะไรได้ห้าสิบสี่
นะครับ นั่นคือหมายความว่าอะไรเอ่ยนะครับ
หกเก้าห้าสิบสี่
คูณกันสองครั้งแล้วได้หนึ่งร้อย
เพราะนั้นตัวต่อมาคือ สามเจ็ดเก้า
นะครับอะไรเอ่ยคูณกันสองครั้งได้หนึ่งร้อยเพราะ
แล้วเราก็ต้องมาหาจำนวนที่ประมาณสามเจ็ดเก้าลงตัว
x ยกกำลังสองมันก็คือ x คูณกับ
มีไหม ก็จำนวนเฉพาะสามจำนวนเฉพาะไม่มี
x ถูกไหมครับ x ยกกำลังสองเนี่ยมันคือ
แน่นอนเพราะนั้นเราก็เอาสองตัวหารได้สองตัวขึ้นไปออกมานะคะ
x คูณกับ x ถ้าจะหา x ตัวเดียวเราก็ต้องหารากที่สองของตัวนี้
หารได้สองตัวขึ้นไปออกมาก็เลขอะไรคะ
นะครับตัวนี้ ถ้าใครหาไม่ได้ก็ไปกดในแอปที่ครูส่งไปให้นะครับแต่ถ้าใครหาได้ก็จะทราบแล้วว่า
แม่อะไร แม่สาม นะคะแม่สาม
รากที่สองของหนึ่งร้อยมันมีค่าเท่ากับ
สามหาร
สิบ ข้อนี้
เดี๋ยวต้องมาตัด
x จะมีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเอง นะครับ
อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มใหม่นะคะหากรณของของอะไรคะ
ตัวอย่างต่อไป
คอรนอสิบแปดสี่สิบสองแล้วก็ห้าสิบสี่ก็หาตัวที่มันมาหารสิบแปดสี่สิบสองห้าสี่ได้ลงตัว
ตัวอย่างต่อไปนักเรียนเห็นนะครับ เห็นนะครับ
ถ้ามันหารไม่ได้ทั้งสามจำนวนนะคะเอาตั้งแต่หารได้ตั้งแต่สองจำนวนขึ้นไปสามจำนวนใช้ได้นะคะก็จะเป็นใช้แม่หกนะคะหกสามสิบแปด
กำหนดด้าน ดีเอฟเท่ากับ y
หกเจ็ดสี่สิบสองแล้วหกเก้าห้าสิบสี่
เอฟอีเท่ากับสิบสอง ดี อี เท่ากับ สิบห้า
เราก็เอาสามเจ็ดเก้าตั้งเป็นตัวรอง
จะเห็นได้ว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากเราทราบแล้วนะครับ
สามเจ็ดเก้าเป็นตัวรองมาเราก็มาหาร
แต่เรายังไม่ทราบ
สามกับเจ็ดเป็นจำนวนเฉพาะมันไม่มีหรอกจำนวนที่หารได้ทั้งสามตัวนี้ลงตัว
ด้านที่เป็น y ซึ่ง y เนี่ยเป็นด้านประกอบมุมฉาก ถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องหาจำนวนที่หารได้สองสองจำนวนนะคะก็เอาแม่สามหาร
เราก็ดึง สูตรของพีทาโกรัสมาเลย a ยกกำลังสองบวก
สามอะไรได้สามค่ะ
b ยกกำลังสองเท่ากับ
สามหนึ่งสาม
c ยกกำลัง
สามหารเจ็ดได้ไหม
สอง
ไม่ได้ไม่ได้ทำไง
อ่ะ
กระจายมันลงมาเลย
y สมมุติเราให้ a เป็น y เพราะว่า a คือด้านประกอบมุมฉากเราให้เป็น y ก่อนอ่ะ
สามอะไรได้เก้า สามสามเก้า
ก็คือ y ยกกำลังสอง
ทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมดเลย
บวก b ต้องเป็น
จบอย่าง
สิบสองก็เป็นสิบสอง
นะคะเพราะฉะนั้น
ยกกำลังสองเท่ากับ
ขอรอนอเป็นรูปตัว
c คือด้านตรงข้ามมุมฉาก c คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็ต้องเป็น
I แต่คอรนอเป็นรูปตัว L คือเอามาทั้ง
สิบห้ายกกำลัง
ทั้งหมดเลยนะคะคอรนอต้องเอามาทั้งหมดเลย
สอง อ่ะ y ยกกำลังสองเรายังหาไม่ได้ก็เขียนไว้ก่อน สิบสอง ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับนักเรียนสิบสอง
เอามาทั้งหมดเลยแบบนี้
ยกกำลังสองได้เท่ากับ
นะคะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
เพราะฉะนั้นคอรนอของ
สิบห้า ยกกำลังสองได้หนึ่งร้อย
แปด สี่สิบสองแล้วก็ห้าสิบสี่คืออะไร
เอ่อ เดี๋ยวนะ
เราก็เริ่มคูณ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหรือเปล่าไม่แน่ใจห้า
สามคูณสาม
ยี่สิบห้าห้าหนึ่ง
หนึ่งไม่จำเป็นก็ได้นะคะ
ห้าห้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าเดียวห้าหนึ่งหนึ่ง
สามคูณสามคูณหกคูณเจ็ดนั่นเองนะคะสามคูณสามคูณหกคูณเจ็ด
อ้าวไม่ใช่นะฮะ สองร้อยยี่สิบห้า
ก็เป็น คือ
อ่ะได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วจะเห็นได้ว่าด้านนี้มีตัวแปรซึ่งเราไม่ทราบค่าตัวนี้มีตัวเลขให้เราย้ายตัวเลขตัวนี้เอาไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อหาค่า
สามคูณสามคูณ คูณ เจ็ด สามคูณสามคูณหกคูณเจ็ด
y ก็จะได้ y ยกกำลังสอง เท่ากับ
นะคะ
สองร้อยยี่สิบห้า
ได้เป็นอะไรคะ
ลบด้วย หนึ่งร้อย
สามร้อยแปดสิบ
สี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มันอยู่ด้านนี้มันเป็นบวก
เจ็ด
ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งของสมการจะต้องเป็นลบ โอเคนะนักเรียนเห็นนะ
เออสามร้อยเจ็ดสิบแปด
เห็นนะครับ เสร็จแล้ว
สามร้อยเจ็ดสิบแปด
y ยกกำลังสองจะเท่ากับ
ต่อมา ดูข้อสุดท้าย
สองร้อยยี่สิบห้าลบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เหลือเท่าไหร่ครับ
นะคะสิบหกคูณสี่สี่
ห้าลบสี่เหลือหนึ่ง
แม่อะไร แม่สี่แล้วกันเนาะแม่สี่
เหลือแปด เหลือแปดสิบเอ็ด
สี่อะไรได้สิบหก
y ยกกำลังสองเท่ากับแปดสิบเอ็ด
สี่สี่สิบ หก
ใช่ไหมครับ อ่ะเพราะฉะนั้น y เดียว
สี่อะไรได้สิบสี่หนึ่งสี่เจ็ดสองสี่หกยี่สิบ
y เดียวคือรากที่สองของแปดสิบเอ็ด ซึ่งเมื่อกี้ครูก็
สี่ สี่สี่
ซึ่งถ้าเกิดนักเรียน หาไม่ได้
ตัวต่อมาคือ
ก็กดจากเครื่องนะครับ แต่ถ้าคนที่คิดได้ก็คือนักเรียนก็คิดเลยครับว่า
สี่ หกแล้วก็สี่
อะไรนะครับเป็นจำนวนเดียวกันนะ
แม่อะไรคะ
ที่คูณกันแล้วได้แปดสิบเอ็ดก็คือเก้าถูกไหมฮะ
แม่ แม่สอง
เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด
ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้น y จะต้องมีค่าเท่ากับเก้าอ่ะ
แม่สี่ก็ได้แม่สี่ก็ได้เนาะ
y มีค่าเท่ากับเก้า นักเรียนเข้าใจนะครับ
แม่สี่ก็เป็นสี่หนึ่งสี่
ต่อไป
สี่อะไร สี่สี่สิบหก
รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ไอ เจเค
หก
นะครับ
ออก
มีด้าน ไอ เค เป็น สิบหก
ต่อ
มีด้าน เอ่อ
แม่อะไรอีก
เค เจ หรือ เจ เค เท่ากับ Z
แม่สอง
นะครับ ด้าน ไอ เจ เท่ากับยี่สิบอ่ะเราก็ใช้สูตรอะไรฮะ
ได้ลงมาหนึ่งนี้เป็นสองนี้เป็นห้าหา
สูตรของพีทาโกรัสนะครับ ที่ว่า A
ได้แล้วนะคะ
ยกกำลังสองบวก
เป็นปา
B ยกกำลังสองจะเท่ากับ C ยกกำลังสอง C คือด้านตรงข้ามมุมฉากจำไว้นะครับ
ขอรอไอ้คอรนอออกมาทั้งหมด
C คือด้านตรงข้ามมุมฉาก
คอรนอที่เจอออกมาทั้งหมด
นะครับ อ่ะ A กับ B เราเลือกเอา ถ้า A เป็น สิบหก เพราะฉะนั้น B ก็ต้องเป็น Z เนาะ
เพราะฉะนั้น
อ่ะ ในที่นี้ครูให้ A เท่ากับ สิบหก
คอรนอของข้อนี้คืออะไรคะ
สิบหก ยกกำลังสองบวก B ก็ต้องเป็น Z เนาะ
สองคูณสองคูณสี่
ก็คือ Z ยกกำลังสองเท่ากับ
คูณห้า
C คือ
คูณ
ยี่สิบยกกำลังสอง
สองคูณสองคูณสี่คูณสี่
ได้นะอ่ะ เสร็จแล้ว สิบหก ยกกำลังสองได้เท่าไหร่ครับนักเรียน
สี่สี่สิบหก
สิบหกคูณกันสองครั้ง
สิบหก
สิบหก ยกกำลังสองคูณสิบหกคูณกันสองครั้ง
ยี่สิบ เป็นสามร้อยยี่สิบ
หกสามสิบหก หก หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
จะไม่เจอกันเหรอ
หนึ่งหก
สามร้อยยี่สิบนะคะ
สองร้อยห้าสิบหก
เอานี้นะคะ
สองร้อยห้าสิบหก บวกกับ z ยกกำลังสองเท่ากับ
เอา ต้องอ่านเนาะ
ยี่สิบ ยกกำลังสอง ยี่สิบ คูณกันสองครั้ง
เอา พูดใหม่
เท่ากับ สี่
ฟังสิก็เข้าอยู่
ร้อย เนาะ คราวนี้เห็นว่าตัวนี้ต้องการหาค่าของตัวแปร z นะครับ ต้องการหาค่าของตัวแปร z เราก็ต้องย้ายอะไรฮะ
เข้า
สองร้อยห้าสิบหก ไปไว้อีกข้างหนึ่งของสมการ ฝั่งนี้ก็จะเหลือแค่ z ยกกำลังสอง ฝั่งนี้ก็จะเป็น สี่ร้อย ลบ ย้ายตัวนี้มาเนาะ สองร้อยห้าสิบหก เหลือเท่าไหร่ครับ
พอรู้ตัดให้แม่เลย
สี่ร้อย ลบ
พอรู้
สองร้อยห้าสิบหก
อาตัดออกให้เหลือห้านาที อันนี้มันห้านาทีห้าห้านาทีห้าวิ เออ
เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สี่ร้อย ลบ สองร้อยห้าสิบหก เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ก็ก็ก็มันมีชื่ออยู่แล้ว
z กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ z เดียวก็ต้องเท่ากับอะไรฮะ
เออ
รากที่สองของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ไม่ รัตนาพรเอาไว้
รากที่สองของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นั่นคืออะไร
ยังพี่ก็ยังมาตัดนี่ไง
นะฮะที่เป็นจำนวนเดียวกันคูณกันแล้วได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คืออะไรฮะนักเรียน สิบสองคูณสิบสอง เนาะ อ่ะ สิบสองคูณสิบสอง
ฮะ ไม่ได้คิดไม่ได้ตัดไม่ได้นั้นเลย
เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ z ก็เลยเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เออ โทษทีฮะ z ก็เลยเท่ากับ สิบสอง ทันไหมครับ
ยืนยันให้ก่อน
หรือเราจะไปกดในแอปของรากที่สองก็ได้ ก็คือไปกดรากที่สองของ หนึ่งร้อยสิบสี่ มันก็จะได้ค่าคำตอบก็คือ z เท่ากับ สิบสอง z เท่ากับ สิบสอง โอเคนะครับ กรณีหาด้านที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมพีทาโกรัสเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ครูก็พอแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวครูจะสั่งการบ้านนะครับ ใน ในแชทนะครับ